กฎแห่งกรรม เรื่อง ความเชื่อความเลื่อมใสศรัทธาปสาทะ และหลายคนคงได้ยินคำว่าศรัทธา หรือศรัทธาปสาทะ เพราะนิยมพูดกันในศาสนา หรือในการทำบุญทำกุศล เช่นมีศรัทธาบูชาพระรัตนตรัย มีศรัทธาฟังพระธรรม มีศรัทธาบริจาคทานเป็นต้น เห็นใครทำบุญทำกุศลทุกอย่าง ก็มักจะพูดว่าเขามีศรัทธา การพูดอย่างนี้ก็เป็นความจริงชนิดหนึ่ง เพราะจะทำอะไรทุกอย่าง ต้องมีศรัทธาชักนำให้กระทำ แต่มีปัญหาว่าศรัทธาที่มีเครื่องชักนำนั้น คือเชื่อว่าอย่างไร ดังเช่นในที่นี้ ถ้าจะตั้งปัญหาถามทุกๆคนว่า มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาหรือไม่ ทุกคนที่เป็นพุทธศาสนิกชน ก็คงตอบว่ามี คราวนี้ถามต่อไปว่า มีว่าอย่างไร ทุกคนตั้งปัญหานี้ถามตัวตนเองดู และตอบให้ได้ด้วยตัวตนเองนั้นว่า บัดนี้เรามีศรัทธา คือมีความเชื่อว่าอย่างไรในพระพุทธศาสนานี้ เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธปฏิมา ซึ่งเป็นที่นับถือว่าศักดิ์สิทธิ์ใช่หรือไม่ เชื่อในความขลังของคาถาอาคมใช่หรือไม่ เชื่อในครูอาจารย์ผู้เสกเป่าคาถาใช่หรือไม่ เชื่อในการบนบานอ้อนวอนใช่หรือไม่ ถ้ามีความเชื่อดังเช่นที่กล่าวมานี้ ก็พึงรู้ได้ว่ายังไม่ใช่ศรัทธาที่ถูกต้องในพระพุทธศาสนา และอาจเป็นอันตรายแก่การนับถือพระพุทธศาสนาได้ ดังเช่น เมื่อบนบานอ้อนวอนแล้ว ไม่ได้ดังสมปรารถนาตามประสงค์ของตนเอง หรือต้องพลาดพลั้งวิบัติเสียหายไปอีก ก็เลยคิดกล่าวหาว่าพระพุทธศาสนาช่วยอะไรตนเองไม่ได้เลย พระพุทธศาสนาในประเทศอินเดียเสื่อมสิ้นไป ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาบางประเทศต้องเสียเอกราชไป ผู้ที่เชื่อในทางศักดิ์สิทธิ์ หรือผู้ที่มุ่งกล่าวปรักปรำก็อาจจะกล่าวหาว่า พระพุทธศาสนาช่วยอะไรไม่ได้ บางทีก็กล่าวหาว่าเป็นเครื่องถ่วงให้ล้าหลังไม่เจริญ เหมือนประเทศนอกพระพุทธศาสนา ศรัทธาที่ไม่ถูกต้องอาจเป็นอันตรายแก่การนับถือพระพุทธศาสนาอย่างนี้ เมื่อศรัทธาไม่ถูกต้องปสาทะก็ไม่ถูกต้องตามเหมือนกัน ฉะนั้นจึงจำต้องปรับปรุงศรัทธานี่แหละให้ถูกต้องเสียก่อนว่าควรทำความเชื่อในพระพุทธศาสนาอย่างไร การศรัทธาอย่างถูกต้องในพระพุทธศาสนา มีดังต่อไปนี้ เชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง เชื่อว่าบุญบาปมีจริง เชื่อว่าผลของบุญบาปมีอยู่จริง เชื่อว่าบุญบาปที่ตนทำไว้นั้นเป็นของตนจริงๆในข้อที่กล่าวว่าเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงนั้น ทำให้ไม่สงสัยลังเลใจในพระปัญญาของพระพุทธเจ้า ไม่สงสัยลังเลใจในพระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงสั่งสอนเป็นพระพุทธศาสนา ไม่สงสัยลังเลใจในพระสงฆ์ โดยตรงกันข้ามยิ่งเกิดความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ความเชื่อความเลื่อมใสนี้ เกิดเพราะตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมหรือศึกษาพระพุทธศาสนาให้รู้จนซาบซึ้ง โดยเฉพาะให้รู้จักบุญบาปหรือกรรมดีกรรมชั่ว ยิ่งได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ แล้วพิจารณาให้เข้าใจแจ่มแจ้ง ก็ยิ่งเชื่อว่าพระพุทธองค์ตรัสรู้จริงเหมือนอย่างที่ได้ฟังคำสอนจากครูเข้าใจแจ่มแจ้ง ก็ทำให้เชื่อในภูมิรู้ของครูนั้นๆ ความเชื่อข้อนี้เรียกว่าตถาคตโพธิศรัทธา แปลว่าความเชื่อความตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงนั่นเอง เป็นเหตุให้เชื่อในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ที่แสดงเรื่องของบุญบาปคุณโทษเป็นต้น เหมือนอย่างเมื่อเชื่อภูมิรู้ของครูบาอาจารย์แล้วครูจะแนะนำอะไรก็ย่อมจะเชื่อต่อๆไป ในข้อต่อไปที่เชื่อว่าบุญบาปมีอยู่จริง ก็ทำให้ไม่สงสัยลังเลใจในเรื่องบุญและบาปหรือกรรมดีกรรมชั่ว สิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสั่งสอนว่าเป็นบุญเป็นกรรมดีก็เชื่อว่าเป็นบุญเป็นกรรมดีจริงเช่นความมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นต้น สิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสสั่งสอนว่าเป็นบาปหรือกรรมชั่ว ก็เชื่อว่าเป็นบาปเป็นกรรมชั่วจริงเช่นมีความโลภความโกรธความหลง ประพฤติชั่วร้ายต่างๆมีทำร้ายสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้นความเชื่อข้อนี้เรียกว่ากรรมศรัทธาเชื่อกรรมกรรมแปลว่าการงานที่บุคคลทำด้วยเจตนา คำว่ากรรมเป็นกลางๆไม่ใช่หมายความว่าไม่ดีจึงเรียกว่ากรรม ทำดีหรือไม่ดีเรียกว่ากรรมทั้งนั้น เมื่อต้องการจะให้รู้ว่าดีหรือไม่ดีก็เติมคำนั้นเข้าไปเช่นว่ากรรมดีหรือบุญกรรม กรรมชั่วหรือบาปกรรม ฉะนั้นเชื่อกรรมก็คือเชื่อว่าบุญบาปหรือกรรมดีกรรมชั่วมีอยู่จริงตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเอาไว้ ในข้อต่อไปคือเชื่อว่าผลของบุญบาปนั้นมีอยู่จริง ทำให้ไม่สงสัยลังเลใจว่าบุญบาปที่ทำจะไม่มีผลตอบสนองตามที่พระพุทธองค์ตรัสสั่งสอนไว้ว่ากรรมดีให้ผลดีกรรมชั่วให้ผลชั่ว ไม่สับสนกันเหมือนอย่างหว่านพืชเช่นใดก็ได้รับผลจากพืชเช่นนั้น ความเชื่อข้อนี้เรียกว่าวิปากศรัทธา เชื่อผลของกรรมคือเชื่อว่าบุญบาปที่ทำให้ผลจริงตามประเภทบุญก็ให้ผลดีบาปก็ให้ผลไม่ดี ในข้อต่อไปคือเชื่อว่าบุญบาปที่ตนทำไว้ก็เป็นของตนจริงๆ ทำให้ไม่ลังเลสงสัยว่าตนจะต้องรับผลของบุญบาปที่ตนทำไว้หรือไม่ตามที่พระพุทธองค์ตรัสสอน ให้ทุกๆคนนึกถึงอยู่เสมอว่าเรานั้นมีกรรมเป็นของตนเองเป็นทายาทรับผลของกรรมนั้นเราทำดีจะได้ผลดี เราทำไม่ดีก็จะได้ผลไม่ดี ความเชื่อข้อนี้เรียกว่ากรรมสกตาศรัทธา เชื่อว่าความที่สัตว์มีกรรมที่ตนทำไว้เป็นของตนจริงๆ เหมือนบริโภคอาหารเองก็อิ่มเอง เรียนเองก็รู้เองคนอื่นทำแทนไม่ได้ ศรัทธาทั้งสี่ข้อนั้นสำคัญอยู่ที่ข้อหนึ่ง คือเชื่อว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้จริงเพราะตั้งใจสดับศึกษาพระพุทธศาสนา จนเกิดความรู้สึกว่าพระธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้เป็นความจริงทุกอย่าง ความเชื่อและความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ก็จะเกิดตั้งมั่นขึ้นทุกทีก็ทำให้เชื่อมั่นว่าบุญบาปที่พระพุทธองค์ตรัสสั่งสอนไว้มีอยู่จริง ผลของบุญบาปตามที่ตรัสสั่งสอนไว้มีจริง บุญบาปที่ผู้ใดทำไว้ก็เป็นของผู้นั้นจริงตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์หมายความว่าทำให้เชื่อมั่นในพระพุทธศาสนานั่นเอง ศรัทธาความเชื่อในพระพุทธศาสนา เมื่อมีลักษณะดังกล่าวจึงเป็นศรัทธาที่ถูกต้องผู้ที่มีศรัทธาที่ถูกต้องจึงจะเป็นพุทธศาสนิกชนผู้ที่ถึงไตรสรณคมที่ถูกต้องการปลูกศรัทธาที่ถูกคือการปรับปรุงศรัทธาให้ถูกอาศัยบุคคลผู้ชักจูงศรัทธาตนเอง บุคคลผู้ชักจูงศรัทธาเริ่มตั้งแต่บิดามารดาอบรมบุตรธิดาตั้งแต่เล็กๆด้วยวิธีสอนให้เชื่อฟังอย่างมีเหตุมีผลเท่าที่เด็กๆจะเข้าใจได้ ไม่ใช่ด้วยวิธีหลอกให้เข้าใจผิดๆหรือขู่ให้กลัวเช่นขู่หรือว่าหลอกด้วยเรื่องของภูตผีปีศาจต่างๆและโดยที่แท้ที่ว่าผีหลอกนั้นคนหลอกต่างหากล่ะ เมื่อเด็กๆถูกหลอกหรือขู่ให้เชื่อผิดๆมาตั้งแต่เล็กความเชื่อนี้ก็จะฝังแน่นอยู่ในจิตสันดานของตน เป็นการแก้ยากในภายหลัง เมื่อโตขึ้นมาแล้ว ถึงจะมีความรู้ใหม่ๆมากขึ้นเท่าไหร่ความเชื่อในสันดานก็ยังไม่หมดไปจึงยังมัวกลัวผิดๆอยู่ฉะนั้น เมื่อจะห้ามมิให้เด็กๆนั้นทำอะไรก็จงพยายามแนะนำให้เด็กนั้นรู้เหตุรู้ผลที่ถูกที่ผิด หรือใช้วิธีการแก้ร้ายให้กลายเป็นดีอย่างมีเหตุมีผล ตัวอย่างเช่น มีมารดาบิดารายหนึ่ง ได้นำบุตรของตนเองไปฝากให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลี้ยง ต่อมาบุตรได้แจ้งว่ารู้สึกไม่ค่อยชอบลูกของเจ้าของบ้านที่นำไปฝากเลี้ยงนั้นทั้งที่เด็กนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรให้ มารดาบิดาจึงแนะนำไปให้บุตรของตนนั้นหาอะไรเล็กๆน้อยๆเช่นของเล่นไปให้ลูกเจ้าของบ้านนั้นด้วย ต่อมาบุตรก็แจ้งว่าได้ปฏิบัติตามแล้ว และได้หายจากความรู้สึกไม่ชอบลูกเจ้าของบ้านนั้นแล้ว นี่ก็เป็นการสอนให้บุตรของเรานั้นสร้างมิตรจิตมิตรใจต่อกันให้เกิดขึ้นนั่นเอง เมื่อมีจิตใจเป็นมิตรต่อกันแล้วอื่นๆก็เรียบร้อย เมื่อจะสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กก็ควรสอนอย่างถูกต้อง ปลูกความเชื่อที่ถูกต้องให้แก่เด็กเสียก่อน ต่อมาถึงวาระครูอาจารย์สั่งสอนอบรมศิษย์และพระภิกษุสามเณรอบรมกุลบุตรกุลธิดาเป็นต้น เมื่อผู้อบรมเหล่านี้อบรมให้เกิดความเชื่ออย่างมีเหตุมีผล ในทางต่างๆกัน ทั้งในทางโลกและทางธรรมะก็จะทำให้เกิดศรัทธาที่ถูกต้อง เป็นความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ เพราะเชื่อด้วยความรู้ความเข้าใจตามความเป็นจริง กล่าวโดยเฉพาะศรัทธาทางพระพุทธศาสนา เมื่ออบรมให้รู้ให้เข้าใจว่า พระพุทธศาสนานั้น ไม่ใช่เวทมนต์คาถาขลังอย่างทางไสยศาสตร์ ไม่ใช่เป็นตำราทำนายโชคชะตาอย่างโหราศาสตร์ ไม่ใช่เป็นตำราเล่นแร่แปรธาตุผสมธาตุสร้างรถสร้างเรือสร้างปรมาณูเป็นต้นอย่างวิทยาศาสตร์ แต่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงทางแห่งความบริสุทธิ์ไว้อย่างถูกต้องครบถ้วน ซึ่งทุกๆคนต้องปฏิบัติด้วยตัวตนเอง จึงจะได้รับผลดีตามที่ตนเองปฏิบัติได้นั้น แต่ถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้รับผลหรือไปกระทำความชั่วทำผิดก็ตรงกันข้ามก็จะได้ผลชั่ว เพราะทุกๆคนมีกรรมเป็นของของตนเองอยู่แล้ว พระพุทธองค์เป็นผู้ตรัสรู้พระธรรมแล้วตรัสบอกเปิดเผยพระธรรมนั้นๆ พระพุทธองค์มิได้เป็นเทพเจ้าผู้สร้างผู้บันดาลให้ใครเป็นอะไรได้ พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วตามพระธรรมวินัย และช่วยบอกเปิดเผยพระธรรมวินัยนั้น ไม่ได้เป็นเทพเจ้าผู้สร้างผู้ดลบันดาลให้ใครเป็นอะไรได้ พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วตามพระธรรม และช่วยบอกเปิดเผยพระธรรม ไม่ใช่บอกให้อะไรอื่นๆเมื่อรู้เมื่อเข้าใจในพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องและปลูกศรัทธาอย่างถูกต้องให้เกิดขึ้นแล้ว ก็จะไม่หวังอะไรที่ผิดๆจากพระพุทธศาสนาเช่นหวังความศักดิ์สิทธิ์ป้องกันภัยต่างๆจากภายนอก อำนวยโชคลาภเหล่านี้เป็นต้น เมื่อหวังอะไรผิดๆแล้วไม่ได้สมหวังสมปรารถนา ก็จะเสื่อมความนับถือลงไปได้ฉะนั้นเมื่อมีศรัทธาที่ถูกต้อง เมื่อหวังจะพ้นชั่วได้ดีก็ไม่ต้องเสียเวลาไปอ้อนวอนบนบานอะไรที่ไหน ถ้าจะอ้อนวอนก็อ้อนวอนตนเองให้เว้นจากการกระทำความชั่ว ให้กระทำแต่ความดีก็จะเป็นคนดีขึ้นแล้วก็จะได้รับผลดีของตัวตนเอง บุคคลผู้มีหน้าที่ชักจูงศรัทธา แม้จะพยายามอบรมปลูกหรือปรับศรัทธาให้ถูกต้อง แต่ความสำเร็จจะมีไม่ได้เลย ก็ต้องอาศัยบุคคลอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับการอบรมที่ถูกต้องนั้นคือตนเองได้แก่ตัวของเราเองทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เพราะตัวเราเองนี่แหละจำต้องคอยตรวจสอบดูศรัทธาของตัวเอง ว่าเป็นอย่างไรถูกต้องหรือไม่ ถ้ายังไม่ถูกต้องก็ปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องเสีย คือให้เชื่อว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้จริง เชื่อว่าบุญบาปมีจริง เชื่อว่าผลของบุญบาปมีจริง เชื่อว่าบุญบาปที่ตนกระทำเป็นของตนจริง จงคิดทำความเข้าใจในหลักของความเชื่อเหล่านี้เพราะตัวเราเองต้องเห็นจริงด้วยความเชื่อจึงจะตั้งมั่น เมื่อมีความเชื่ออย่างนี้สิ่งที่รู้ว่าเป็นบาปเป็นความชั่วก็จะไม่ทำจะทำแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นความดี ใครมีศรัทธาอย่างนี้ก็พึงหวังได้ว่าจะเป็นคนดีได้จริงๆในขั้นต้นเมื่อยังไม่อาจจะเห็นจริงได้ด้วยตนเองในหลักของการศรัทธาดังกล่าวก็ทำความเชื่อฟังไปก่อน ไม่ดื้อถือรั้น ความดื้อถือรั้นไม่อยู่ในโอวาทของมารดาบิดาครูอาจารย์ ตลอดถึงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการไม่ดี ดังเรื่องราวของการเห็นกงจักรเป็นดอกบัวในคัมภีร์ชาดก เรื่องมีอยู่ว่า ในกาลสมัยของพระกัสสปะพุทธเจ้า มีบุตรของเศรษฐีคนหนึ่งในกรุงพาราณสี ชื่อว่ามิตวินทุกะเป็นเด็กที่ไม่มีศรัทธาฝ่ายมารดาบิดาเป็นผู้ที่มีศรัทธาเป็นพระโสดาบันต่อมาบิดาถึงแก่กรรมมารดาจึงเป็นผู้จัดแจงทรัพย์สมบัติ วันหนึ่งจึงแนะนำบุตรว่าที่เจ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ไม่ใช่ง่ายเลยนะจงไปรักษาศีลฟังธรรมะมิตรวินทุกะตอบว่าไม่มีประโยชน์อะไรในการรักษาศีลฟังธรรมะแม่อย่ามาพูดอะไรแบบนี้อีกเลยจะไปตามกรรม ในวันอุโบสถวันหนึ่ง มารดาได้กล่าวแก่บุตรนั้นว่า วันนี้เป็นวันอุโบสถเจ้าจงไปฟังธรรมะ กลับมาแล้วแม่จะให้ทรัพย์แก่เจ้า1,000มิตรวินทุกะรับคำแล้วจึงสมาทานอุโบสถศีลบริโภคอาหารเช้าแล้วก็ไปที่วัดแต่ไปหลบนอนเสียในที่แห่งหนึ่งไม่ได้ไปฟังธรรมะใดๆกลับมาบ้านแล้วก็รับทรัพย์จากมารดา ต่อมาในวันอุโบสถอีกก็ได้ปฏิบัติอย่างนี้จนรวบรวมทรัพย์ได้เป็นอันมากจึงคิดจะโดยสารเรือข้ามทะเลไปทำการค้าขาย ได้บอกลากับมารดา ฝ่ายมารดาก็ห้ามไม่ให้ไปเพราะว่ามีบุตรอยู่คนเดียว และทรัพย์สมบัติก็มีอยู่มากมายอยู่แล้ว มิตรวินทุกะก็ไม่ยอมจะออกไปท่าเดียว มารดาก็จับดึงไว้มิตรวินทุกะก็ทำร้ายมารดาให้ล้มลงแล้วก็ออกโดยสารเรือออกไปทะเล เมื่อเรือได้ออกไปทะเลได้7 วัน เรือนั้นก็หยุดนิ่งในสมัยนั้นเชื่อกันว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ต้องมีคนกาลกินีอยู่บนเรือแน่ๆและต้องจับฉลากกันทุกคน ใครจับถูกสลากกาลกินีก็ต้องถูกปล่อยลงแพให้ลอยไปตามยถากรรม ฉะนั้นจึงมีการจับฉลากกันสลากกาลกินีได้ตกอยู่ที่มิตาวินทุกะถึง3 ครั้ง ชนทั้งหลายจึงกล่าวว่าคนคนเดียวอย่าทำให้คนเป็นอันมากต้องพินาศไปด้วยเลย จึงให้มิตรวินทุกะนั้นลงแพปล่อยไปในทะเล เรือลำนั้นก็แล่นต่อไปได้ ขณะนั้น ฝ่ายแพที่มิตรวินทุกะลงไปอยู่ได้ลอยไปถึงเกาะแห่งหนึ่งมิตรวินทุกะขึ้นไปอยู่บนเกาะนั้นปรารถนาจะเที่ยวต่อไปก็ลงแพต่อไปจนถึงอีกเกาะหนึ่ง ก็ได้ขึ้นไปบนเกาะนั้น พบเมืองเข้าเมืองหนึ่งเมืองนั้นมี4 ประตูเมือง ได้ยินว่าที่นั่นเป็นเมืองที่สวยงาม จึงเข้าไปในเมืองนั้นได้เห็นสัตว์นรกตนหนึ่งสวมกงจักรคมกริบเหมือนมีดโกนหมุนบดอยู่บนศีรษะ มิตรวินทุกะได้เห็นกงจักรบนศีรษะของสัตว์นรกตัวนั้น เหมือนอย่างเห็นดอกบัวที่สวยงามได้เห็นโซ่ตรวนที่รัดตรึงสัตว์นรกตัวนั้นเหมือนอย่างเครื่องประดับได้เห็นโลหิตที่ไหลจากศีรษะของสัตว์นรกตัวนั้นเหมือนอย่างแป้งลูบไล้ ได้ยินเสียงร้องคร่ำครวญเหมือนดังเสียงร้องเพลงที่ไพเราะ จึงเข้าไปหาสัตว์นรกตัวนั้นพูดขอดอกบัวที่สวมอยู่บนศีรษะ สัตว์นรกนั้นจึงบอกว่านี่ไม่ใช่ดอกบัวแต่เป็นกงจักร มิตาวินทุกะก็ไม่เชื่อ ยังยืนยันขอในสิ่งนั้นให้ได้ สัตว์นรกจึงคิดว่าชะรอยบาปของเราจักสิ้นแล้ว ชายคนนี้คงจะทุบตีมารดาเหมือนกับเรา มารับผลกรรมต่อจากเรา จึงได้ถอดกงจักรออกจากศีรษะของตนแล้วกล่าวว่า อยากได้ดอกบัวนี้ก็จงรับเอาไป แล้วก็สวมกงจักรบนศีรษะของมิตวินทุกะ กงจักรนั้นก็หมุนบทกระหม่อมของมิตวินทุกะ ในขณะนั้นมิตวินทุกะก็รู้ว่าเป็นกงจักร ไม่ใช่ดอกบัวแต่ก็ไม่สามารถที่จะถอดออกได้ ต้องได้รับทุกข์ทรมานต่อไปบนเกาะนั้นจนสิ้นกรรม นิทานในชาดกตามที่เล่ามานี้เป็นนิทานสุภาษิต แสดงให้เห็นโทษของความไม่มีศรัทธาที่ถูกต้อง มีความดื้อถือรั้นไม่อยู่ในโอวาทของท่านที่สมควรเชื่อฟัง ประพฤติดึงดันไปตามใจของตัวตนเอง หรือเชื่อตนเองไปอย่างผิดๆซ้ำยังทำร้ายผู้มีพระคุณที่ตนควรจะเชื่อฟังเคารพนับถือ จึงต้องประสบความทุกข์เดือดร้อน และเมื่อเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนั้น ก็เชื่อว่าเป็นดอกบัวจริงๆซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดอย่างฉกรรจ์ จึงอ้อนวอนขอเอากงจักรมาสวมศีรษะเสียเอง เป็นการอ้อนวอนขอเอาความทุกข์มาให้แก่ตัวตนเอง ต้องประสบความทุกข์วิบัติเหมือนเช่นนี้ เมื่อคิดได้ก็สายไปเสียแล้ว ก็เหลือที่จะแก้ไข อย่างมิตาวินทุกะรู้ว่าเป็นกงจักร ก็ต่อเมื่อสวมกงจักรนั้นอยู่บนศีรษะของตนแล้วไม่สามารถจะถอดออกได้เลย ส่วนผู้ที่อยู่ในโอวาท แม้ทีแรกจะยังไม่ศรัทธาแต่ภายหลังอาจมีศรัทธาได้ ดังเรื่องอรรถกถาธรรมบทว่า ในสมัยพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เชตวานารามใกล้กรุงสาวัตถี นายกาละบุตรของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เป็นคนที่ไม่มีศรัทธาจะฟังธรรมะบิดาจึงว่ากล่าวให้ไปฟังธรรมะบ้าง อย่างเดียวกันกับมารดาของมิตาวินทุกะ และให้เรียนพระธรรมให้ได้บทหนึ่ง นายกาละจึงตั้งใจฟัง เมื่อจำได้ก็ได้ความรู้ความเข้าใจในพระธรรมนั้น จนได้จักษุดวงตาเห็นธรรมสำเร็จประโยชน์ตามที่บิดาประสงค์ ผู้ที่เข้าใจพระธรรมซาบซึ้งดังนั้น ย่อมมีศรัทธาอย่างถูกต้องและตั้งมั่น ดังบุรุษโรคเรื้อนผู้ยากจนชื่อว่าสุปพุทธะ ท้าวสักกเทวราชคิดจะทดสอบศรัทธาจึงมาตรัสว่า เจ้าเป็นคนยากจนขัดสน เอาเถิดเราจักให้ทรัพย์มหาศาลแก่เจ้า เจ้าจงกล่าวว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลิกกันที สุปพุทธะกล่าวว่าท้าวสักกะเป็นอันธพาล ตนไม่ใช่คนขัดสนแต่เป็นคนที่มีความสุขมีทรัพย์มีศรัทธาเป็นต้น ศรัทธาที่ตั้งมั่นให้สำเร็จประโยชน์ดังเช่นที่กล่าว พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนไว้ว่า ศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์สำเร็จแล พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ